สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับกูสวัสดีเหี้ยหลายๆรอบเนี่ย หายไปนานอีกแล้วเนี่ยแม่ง หายไปนานตลอด แม่งหายไป โอ้โห เกือบเดือน เดือนหนึ่งเลยมั้งเนี่ย แม่งพอดีติดอยู่ในพะวงอะไรนิดหน่อยไง ติดอยู่ในพะวงอะไรแบบ นิดหน่อย ก็เลยแบบหายไปนานไง บวกกับขี้เกียจด้วย ขี้เกียจก็เลยแบบ โอ้ ขี้เกียจอ่ะ เข้าใจคำว่าขี้เกียจว่า นั่นแหละก็เลยหายไปนาน โอเค ตอนนี้ก็กลับมาทำแล้ว กลับมาทำแต่ก็ไม่ได้ทำ ไม่รู้ว่ะ ถ้ากูมีกล้องกูก็มีกำลังใจในการทำอยู่หรอก แต่อันนี้แม่งไม่มีกล้องไงแบบโทรศัพท์เครื่องเดียวมันก็แบบ เออ ขี้เกียจไงเนี่ย ก็อยากให้ทำอยากให้ทำเยอะๆเนี่ย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อะไรอย่างงี้ เออ จะได้มีกำลังใจในการทำเข้าใจปะ คนแบบว่าไอ้เหี้ยเพิ่งหัดทำก็ต้องแบบไอ้เชี่ยเอ้ยต้องการกำลังใจ เข้าใจปะกำลังใจอ่ะแบบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อะไรอย่างเงี้ย พูดแบบยูทูบเบอร์ไปงั้นแหละ แต่กูก็แบบถ้าได้ก็ดี เออ มันก็แบบทำสร้างกำลังใจให้เราไง ทำให้แบบเราอยากทำต่อ กูพูดเหมือนคลิปที่แล้วเนี่ยแหละ ก็แค่นั้นแหละ ก็แค่เอื้อมไปกดไลค์เนี่ยมันจะตายไหม ไปละ ไปดูคลิป โอเค ไป เป็นตุ๊ดค่ะโคตรยอมรับอะ ในที่สุด
สวัสดีค่ะ
ในที่สุด ในที่สุดก็ได้เจอคนสวย
ทำไม
แต่เราไม่ได้เจอใครเลยอะเธอ นอกจากเธอเนี่ย เราเจอเราก็หยุดอยู่แค่เธอแล้ว ไม่อยากไปไหนแล้ว
เหรอ
ใช
ไม่ดูคนไม่ดูคนไลฟ์เลย
่ คนนี่อ่ะเธอก็ไม่ต่างจากเราหรอก ของเรา
ก็ส่วนมากเพื่อนเล่นไหม
เออเพื่อนเราก็เล่นมาเหมือนกัน
ตอนอยู่โรงเรียน
เห็นไหมใจเราตรงกันเลย
ไม่เป็นแล้ว
จริงๆ เพื่อนเราก็เอาไปเล่นน่ะ
อยู่จังหวัดอะไรอยู่จังหวัดอะไร
เราอยู่กรุงเทพ เราดูจากเธอแล้ว เธอน่าจะอยู่ภาคเหนือ
รู้ได้ไง
เราเก่งไง หน้าตาเธอมันให้อ่ะ ใช่ไหม เธออยู่ภาคเหนือใช่ไหม
ใช่เหรอ ใช่
เป็นไง เราเก่งปะล่ะ เออ
อยู่จังหวัดอะไรอยู่จังหวัดอะไร
เชียงราย เชียงราย
วายไม่ได้อยู่เชียงราย
เออเชียงใหม่
อยู่จังหวัดที่คนคนที่แบบหลายๆคนไม่รู้จัก
เออโอ้แม่ฮ่องสอน
ไม่ใช่
จังหวัดอะไรวะ น่าน น่าน
อืมอืมนะ
เป็นไง เรารู้ เราติดตามเธอมาตลอดแหละ
เหรอ
แต่เธอไม่รู้หรอกว่าเราติดตามเธอ เรามีใจให้เธอ
เหรอ
ใช่ เธอไม่เชื่อเราหรอ เราติดตามเธอตลอดเลย เธอชื่อชมพู่
ไม่เชื่อฮะ
เธอชื่อชมพู่ใช่ปะล่ะ
ไข่ชมพู่ไม่ใช่
จำผิดแล้วมั้ง
มั่ว
เรายอมแพ้แล้วเธอ
อืม
เธอน่าจะชื่อที่รักก็ได้งั้นหรอ
<laughs> ชื่อกุ้งนางชื่อกุ้งนาง
โอ้โห ไม่ได้อยู่ในหัวเลยเมื่อกี้ เธออายุเท่าไหร่
ไม่มีหรอกชื่อเนี้ยไม่ค่อยมีใครตั้งอายุสิบหก
เธออายุเท่าไหร่ สิบหกเหรอ ชอบรุ่นพี่ไหมชอบรุ่นพี่ไหม
ชอบรุ่นพี่ปกติไม่ไม่ไม่ชอบรุ่นเพื่อนกับรุ่นน้อง
ไอ้ยมีสิทธิ์แล้วเว้ย เธออยู่ใครอ่ะเธออยู่คนเดียวเหรอ
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว อันนี้อยู่บ้านใช่ไหม
ใช่ ใช่
มีแอร์ด้วยเราไม่มีแอร์อ่ะเธอ
ทำไม
ห้องเราไม่มีแอร์
แน่ใจเหรอ
แน่ใจ
แน่ใจเหรอ
แอร์เราพัง
แน่ใจเหรอ
<laughs>
<laughs>
เธอดัดฟันมาเท่าไหร่อ่ะ
ต้องบอกไหมว่ากี่ปีแล้วไม่ต้องบอกหรอกเพราะยังไม่ถึงปีเพราะว่าหมอเลื่อน
อ่ะฮะ
เลื่อนเพราะโควิด
ดัดเท่าไหร่อ่ะไอ้ดัดมาเท่าไหร่
เอาตอนนี้ใช่ไหมยังไม่รวมหมดใช่ไหม
อ่ะฮะ เอารวมหมดเลยรวมหมดเลย
ต่อไปสองหมื่นกว่าจะสามแล้ว
สองหมื่นเนาะ
หึ
สองหมื่นกว่าเราดัดมาห้าร้อยเองเธอ
กว่าจะสามแล้ว
เราดัดมาแค่ห้าร้อยเอง
หึ รอ
ใช่
แน่ใจเหรอ
ใช่เราดัดมาห้าร้อย
แน่ใจเหรอ
หน้าปากซอยเนี่ยคลินิกเถื่อนเนี่ยหมอเถื่อนด้วย
มีด้วยเหรอวะ
มีดิ เธอไม่เชื่อเราดัดห้าร้อย
รอ
เปลี่ยนสีได้ทุกวันอ่ะ เปลี่ยนสีเป็นอีกัวน่าเลย
รอ
แบบกินน้ำเย็นเป็นสีชมพูอย่างเงี้ยพออยู่ตามอุณหภูมิมันก็จะเป็นสีน้ำเงินไง
จริงเหรอ เหรอ
พอกินข้าวแกงมันก็จะเป็นสีส้มอะไรประมาณเนี้ย
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
เธอไม่เชื่อเราเหรอ อันนี้เราแงะเปลี่ยนเองเลยไงเราแบบของเถื่อนอ่ะอันละห้าร้อยอ่ะ
นี่เป็นเองยังไงวะ
เธอก็เชื่อเราแล้ว
ว่าไม่เชื่อหรอก
เธอมีแฟนยังเธอมีแฟนยัง
ไม่มีอะเพิ่งโดนทิ้ง
เพิ่งโดนทิ้งด้วยใครมันโง่ทิ้งเธอวะ
เยอะแยะ
โอ้มันโง่ไอ้ไอ้พวกนั้นน่ะคนที่ฉลาดอ่ะคือต้องรักษาเธอไว้ยันแก่เฒ่า
ไม่ไม่มีหรอก
มัน เอาง่ายนะถ้า ถ้าเป็นพี่นะพี่จะไม่ทิ้งน้องเลย
กู นานๆไปก็รู้พี่มันแบบเขาก็อย่างนี้กันทุกคนแหละ
เอ้า ทุกคนแต่แต่ละคนไม่เหมือนกันนะแต่คนแต่ละคนไม่เหมือนกัน อย่างพี่เนี่ยก็ไม่เหมือนใครไงพี่
ที่เจอมาก็พูดแบบนี้
โอ้ยอย่าเหมารวมดิ จะดูแลอย่างดีเลยแบบดูแล
โอ้จะพูดกับพี่ได้ไงพี่ก็มีคนคุยแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มีเกิดมายังไม่เคยมีแฟนเลยน้อง
ขอร้องเถอะขอร้องเถอะ
จริงๆเกิดมาไม่เคยแบบว่า สัมผัสมือผู้หญิงไปเดินห้างเลย จริงๆสาบานเลยสาบานขอให้ให้ให้หำหดเลย
กล้าสาบานไหมกล้าสาบานไหม
จริงๆเกิดมายังไม่เคยพาผู้หญิงเดินห้างแบบว่าเดินจับมืออะไรเงี้ย เธอมีสเปคไหม
โคตรเบื่อ
เธอมีสเปคไหม
ฮะ
สเปคสเปคผู้ชายอ่ะ
มี
มีเหรอขาว
ใช่
สูงตี
ไม่ชอบคนขาว ไม่ชอบคนขาวไม่ค่อยชอบคนตี๋ไม่ค่อยชอบคนเตี้ย
ทรงโจรไป
ไม่ไม่ค่อยชอบทรงจวนแบบนั้นทรงจวนแบบทรงเออย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ไหว
ทรงเอเทปูนนะได้ไหม
อ้าวไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ชอบคนเตี้ยต้องสูงประมาณเท่าไหร่
สูงกว่าน้องอ่ะแค่นั้นก็พอใจแล้ว
เธอสูงเท่าไหร่เธอสูงเท่าไหร่
น้องทุกคนต้องสูงกว่าน้องเลยเลยอ่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
ร้อยห้าสิบห้า
เออได้อยู่ เดี๋ยวว่างๆจะไปน่านนะจะไปหาดูพวกผู้คงภูเขาอะไรพวกเนี้ย
มาได้นี่ขึ้นบ่อยแต่ช่วงนี้ไม่ไม่ได้ขึ้นอ่ะ
ขึ้นดอยอะนะ
ร้อน ใช่ขึ้นดอยไปถ้ำไปอ่างไปอุ๊ไปหมดอ่ะ
โอ้ นั่นแหละเดี๋ยว เอ่อหมดโควิดเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปน่านโอเคปะ
ไม่ได้บูลลี่แค่แค่แค่เคืองเคือง
ไม่บูลลี่ไม่บูลลี่ก็ไม่บูลลี่ เธอจะนอน
ไม่บูลลี่แค่เคือง
เธอจะนอนกี่โมงเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
นอนเช้าเลยปะเนี่ย
นี่ไม่ช้าเหรอ
ยังยังไม่ตีสามเลย เช้าก็นู่นตีห้านู่นเช้า
ไม่ได้จะนอนกี่ทุ่มเอ้ย
สองทุ่มมั้ง
นอนตีอะไรนอนตีอะไร
เมื่อตะกี้ดูดม้าไปสองเม็ด น่าจะ นอนประมาณสัก เที่ยงมั้ง
อ๋อนี่นี่นี่เพิ่งนี่เพิ่งแบบนี่เพิ่งดูดไอซ์ไปเดี๋ยวเดี๋ยวก็นอนละไม่ไหว
เธอจะมาวัดกับเรานะ เราฉีดเข้าเส้นเลยนะเว้ยฉีดเข้าเส้นเลือดอะโคเคนอะแล้วเราก็สูดโคเคนอะ
ไปเถอะ
ฉีดเข้าเส้นเลือดด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขั้นประเด็นมันกล้าฉีดได้ไงวะ
ไม่รู้ ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเล่นกันหรอก
มันไม่เจ็บหรอ
ฉีดไอ้เนี่ยนะโคเคนอะนะ
แล้วมันฉีดเข้าเส้นเลือดไงมัน ไม่เจ็บกันเหรอ
ไม่รู้อ่ะเธอเราเราก็ไม่รู้เหมือนกันเราไม่เคย เราก็พูดไปกันแหละ
แต่จะมาวัดกันแบบนี้ไม่ได้
เธอเชื่อเราอ่ะเนี่ย
เพราะไม่เชื่อ
แต่จริงๆแล้วเราดูดแค่ม้าเธอ
ยังยังยังไม่หยุด
เราเล่นเราเล่นเราเล่น แบบเธออะสเปคเราเลยนะเว้ย
แล้วแต่งตัวแล้วแต่งตัวไปไหนเนี่ย
อะไร
แต่งตัวไปไหน
ก็อยู่ ก็อยู่บ้านเลยแหละ
อยู่บ้านอะไรใส่เสื้ออันนั้นน่ะ คอปก
เสื้อเชิ้ตเนี่ยนะ
เออ
บอกไงดีตอนเด็กๆเราชอบใส่เสื้อพวกนี้ไงใส่ไปเที่ยวอะไรเงี้ยซื้อมาเยอะ แต่พอโตมาเราไม่ค่อยได้ใส่แหละเราก็เลยแบบเอามาใส่เล่นอยู่บ้านเลย จริงมันมีหลายตัวไงประมาณหกเจ็ดตัวมั้ง
อ๋อ
นั่นแหละเราก็เลยแบบเอามาใส่เล่นอยู่บ้าน
นี่ยังมีเสื้อ oversize อยู่เลย
เราอยากใส่เสื้อแบบเธอแต่ไม่ใช่ oversize นะแบบลาย street street เอาไว้อยู่บ้านอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เรายังไม่มีตังค์ไง
อ๋อ
ทั้ง
อย่างอ่ะ
ก็เราไม่มีตังค์ไงเราไม่มีตังค์ซื้ออะ ทั้งตัวเราเหลืออยู่ห้าสิบบาทอะเธอ มีห้องใหญ่ๆบ้างวะห้องเราโคตรแคบอะ
ห้องนี้ก็แคบนะ
เดินไปสองก้าวเนี่ยถึงแล้วถึงอีกมุมหนึ่งแล้วอะเธอ
นี่ไงนี่เดินไปสามก้าวถึงเอ้ยนี่เดินไปก้าวเดียวถึงก้าวใหญ่ๆนะ
เธอจะมา อยากห้องเล็กกว่าเราทำไมวะ
เกทับไงเกทับ
เออเธอจะเกทับเราทำไมอะ
ก็ทำไมเกทับไม่ได้ล่ะ
ตั้งแต่ ตั้งแต่เราไอ้นี่ตั้งแต่อะไรนะสารเสพติดละ
<laughs>
เราว่านะเธอต้องมีคนมาจีบแบบว่ามีคนคุยแล้วแน่เลย
ไม่อยากคุยกับใครในช่วงเนี้ย
ทำไมอะ
เขาไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ
ไม่เข้าใจเธอ
อืม
แบบว่า
แบบ
ไม่ค่อยตอบอะไรเงี้ยนะ
ก็นี่ไม่แบบแบบ ก็นี่เป็นคนที่ไม่ค่อยตอบไงก็นี่บอกเลยว่าตอนเช้านี่จะไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์ถ้าว่างก็จะตอบถ้าเห็นแชทเออ ถ้าอยากตอบเดี๋ยวตอบแต่ตอนกลางคืนอะว่างตอบแต่ตอนเช้าอะจะไม่ค่อยว่างขี้เกียจ
เธอก็เหมือนเรานะแบบเราชอบคนที่แบบคุยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมเราน่าจะเข้ากันได้
อืม
เธอกลัวผีป่ะเธอกลัวผีป่ะ
แต่ก่อนกลัวตอนนี้ก็ไม่ค่อยกลัว
เราไม่กลัวผีนะเว้ย แต่เรากลัวอย่างเดียวเลย
กลัวอะไร
เรากลัวเธอไม่รักเราอ่ะ
หรอ
เฉียบไอ้ฮิฮิฮิ
น้อง
ไม่ได้เหรอมุกเนี้ยไม่ได้เหรอ โอ้โหจบแล้ว ไม่ได้เลย
ไม่ได้
เราต้องหามุกใหม่แล้วเธอ เราเราจะเล่นจนกว่าเธอจะติดเราอ่ะ ก็ใช่ไง
แต่ส่วนมากนี่จะฟังเพลงแนวแบบแนวชิลๆแนวแบบ แนวพวกแบบแนวพวกเขียนขายอะ
ลูกทุ่งไหมลูกทุ่ง
ช้าๆไม่ใช่ลูกทุ่ง
<laughs> ทำไมอะทำไมเธอไม่ฟังลูกทุ่งอ่ะ
เป็นคลาสสิก ไม่รู้อะ
รถแห่ไหมรถแห่
บัว
รถแห่ได้
ไม่
รถแห่ชอบนะเว้ยรถแห่เธอฟังยังดำรถแห่เสื้อเขียวอ่ะ
ไม่ ไม่ ไม่
ไม่รู้จักเหรอ ยังดำอ่ะยังดำอ่ะ
ใช่เลย
เธอไม่รู้
ก็ยังเดาไงที่มันเป็นภาษาอังกฤษที่มัน
เออแต่มันมีรถเวอร์ชันรถแห่ไง
นี่เป็นนี่เป็นซึมเศร้าด้วยแล้วก็นี่เป็นแพนิคแล้วนี่ก็แบบไม่ค่อยเอาอะไรอยู่แล้ว
เป็นไรนะ
เป็นซึมเศร้า
ซึมเศร้า
เออ
จริงปะน่ะ
เออ
อยากเป็นบ้างวะแม่งกำลังฮิตเลยโรคซึมเศร้าอ่ะ
ตอนนี้ตอนนี้อาจจะเป็นไบโพล่ามั้ง
ไบโพล่า
ฮะ
อยากเป็นโรคซึมเศร้าบ้างวะกำลังฮิตเลยช่วงเนี้ย
อืม มันดีเหรอที่เป็นอ่ะ
ไม่รู้ว่าศิลปินก็ชอบเป็นกันอ่ะเห็นมันเท่ดี
เป็นน้ำเป็นน้ำเหี้ยอะไรไม่มีใครอยากเป็นหรอก
เราก็พูดเล่น อันนี้เธอเป็นหวัดอยู่เนี่ย
ไม่ ไม่เป็นคนภูมิแพ้แบบ
ไอแห้งๆอ่ะไอแห้งๆระวังด้วยไอแห้งๆอ่ะ
ภูมิแพ้แบบ นี่ไม่ไอนี่จาม
โควิด
โควิดมันไอโควิดไม่มีจาม
นี่แบบจามแพร่เชื้อให้คนอื่นไงโควิดมันเขาเรียกว่าอะไรนะเอออัปเกรดตัวเองแล้ว
นี่จามทุกวันนะจามตั้งแต่ยังไม่มีโควิดเลย
หรอเราเราดูแลดีนะเว้ยเธอ
เหรอนี่แพ้ง่ายนะ
ใช่ เราก็แพ้เธอเหมือนกัน
เหรอ
ใช่เราเห็นเธอแล้วเราก็แพ้แล้ว
อ่ะแพ้กินยา
กินยาก็ไม่หายหรอกถ้าเป็นเธออะโรคไอถ้ากินยาแบบว่า แก้แพ้แบบแพ้นู่นแพ้นี่แต่แพ้เธอมันกินแล้วมันไม่หายจริงๆว่ะ
ต้องทำไงต้องทำไงถึงหาย
เออ ต้องได้ดูแลชีวิตเธอมั้ง
ตี
แบบครอบครองแบบว่าไปดูแลอะแบบเป็นฟงเป็นแฟนอะไรเงี้ยน่าจะหายแหละ ได้บ้างไหมเนี่ยได้ใจเธอสักนิดไหม
เฉยๆนี่ไม่ชอบนี่ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยอินกับเล่นมุกแต่นี่จะอินตรงที่ว่าถ้าคุยแล้วเข้าใจกันก็จะดีกว่า
โอ้โหเธอน่าจะแบบนี้ เราดิเข้าใจเธอสุดๆเลยตั้งแต่คุยมาตั้งแต่คำแรกอะ เข้าใจทุกอย่างเข้าใจว่าตอนนี้เธอชื่ออะไรวะ เอ้ยเดี๋ยวชื่อแป๊บนึง เอ่อ กุ้งนาง เป็นไงเราจำได้อายุสิบหกอยู่จังหวัดน่าน
อืมได้ต่อ
ก็แค่นี้ส่วนสูงร้อยห้าสิบห้า
อืม
เป็นไงเราเก่งปะ
จริงจริงตรง
แต่เธอไม่รู้อะไรเราเลยเราเราไม่เป็นไรหรอก
ชื่อมอนไง
อ้าว ก็รู้แค่นี้แหละ
อยู่กรุงเทพไง
อ๋อ ยอมละ แค่นี้ไงก็รู้แค่สองอย่างอ่ะ
อายุสิบแปดใช่ไหม
สิบเจ็ด
อ่ะสิบเจ็ดสิบเจ็ดจะสิบแปดหรือเปล่า
อีกห้าเดือนเอ้ยอีกหกเดือนน่ะ
แล้วก็เหมือนกันปะ แต่ชอบสัตว์เลย
อะไรนะชอบสัตว์อะไร
อืม
เราชอบ ยีราฟ เราใฝ่ฝันว่าจะเราจะเลี้ยงยีราฟอะเธอ
นี่ชอบแมงมุม
เธอเชื่อเราหรอว่าเราชอบยีราฟ
ไม่เชื่อคนคนว่าอะไรชอบยีราฟ
แต่เราว่าเราอยากสักลายนะเว้ยเธอเราอยากสักคออะ ลายจิ้งจกอะ เขา
นี่กำลังจะเชื่อนะแล้วพูดไลน์ปุ๊บไม่เชื่อละ
จริงๆ จิ้งจกเขาบอกว่าสักแล้วมันจะมีเสน่ห์นะเว้ย
หรอ
ใช่
ไม่ใช่ว่าคนรังเกียจหรอสักจิ้งจกอะ
<laughs> แม่มันเห็นลายจิ้งจกแบบว่าจิ้งจกแลบลิ้นกำลังกินแมงวันอะไรเงี้ย มันก็จะแบบ
อ่าคนน่าจะไม่ชอบ
ชอบดิมันมีเสน่ห์
เสน่ห์ตรงไหน
เธอ
เสน่ห์กับพวก เซตอะ
เธอบูลลี่นะบูลลี่นะเนี่ย
เราไม่ได้บูลลี่
เธอชอบแมงมุมเหรอเธอได้เลี้ยงไหม
อืม ไม่เลี้ยง
โอ้โหมองไปก็คิดว่าเลี้ยงตกใจหมด
ไม่แต่แค่มีแบบ คือนี่ชอบแมงมุมแล้วนี่ชอบสไปเดอร์แมนไงก็จะมีแบบพวกของมาเวลที่เป็นสไปเดอร์แมนหลายๆอย่างเต็มห้องเลยจ้า
อ๋อชอบมาเวล ด้วย
ชอบมาเวลด้วยชอบสไปเดอร์แมนแล้วก็ชอบแมงมุม
เธอไม่ชอบเราบ้างเหรอ
ชอบก็ได้
เฮ้ย อย่าเด้อเอาจริงนะเว้ย
<laughs> แต่ถ้าถามว่าอยากเลี้ยงสัตว์อะไรอยากเลี้ยงงู
งู
อืม
งูไอ้นี่ไหม งูอะไรวะ งูหลาม
บัว
งูเห่า
มันจะกินเราน่ะสิ
งูไอ้เนี่ยอะไรนะอะไรบอลเหรออะไรบอลบอลอะ
ไม่รู้แต่นี่แบบ
เอ้า ไอ้ที่มันไม่ที่มันไม่กัดคนน่ะ ที่มันมีหลายๆสีอ่ะ
อ๋อไม่มีพิษเหรอ
เออไอตัวเล็กๆอ่ะเอ้ยก็ไม่เล็กหรอกถ้ามันโตมันก็ใหญ่อยู่ไอ้งูอะไรอะไรบอลบอลวะ อะไรบอลบอลสักอย่างเลยแหละที่มันไม่มีพิษไม่กัดคนด้วย
อย่าถามความจำไม่ดี
ก็เธอชอบงูเธอก็น่าจะรู้
ก็อย่าถามความจำไม่ดี
เดี๋ยวเธอก็ลืมเราแล้วดิถ้าเธอความจำไม่ดีอ่ะ
ก็ต้องคุยกันบ่อยๆถึงจะจ
ไปเดี๋ยวทักไป
ำกลัวสัตว์อะไรอ่ะ กลัวสัตว์อะไร
กลัว
เออ
เรากลัวเธอไม่รักไง เรารู้แล้ว
ใคร
เรารู้แล้ว
หน้าเหมือนใคร
เรารู้แล้วเธอเราเคยเห็นที่ไหน
ไหน
เราเคยเห็นเธอในฝันน่ะ
ในฝัน
ใช่ เราเคยฝันถึงเธอ
ตี
ใช่เราเคยฝันถึงเธอ เราฝันว่าเราได้ไปเที่ยวบนดอยอ่ะไปเที่ยวบนดอยด้วยกันที่จังหวัดน่าน
ฝันนั้นจะเป็นจริงถ้าพี่มาน่าน
ฮ่า เดือนหน้านะ อย่ามาให้ความหวังอย่ามาให้ความหวัง
เดือนหน้า เดือนหน้าเปิดเทอม
เสาร์อาทิตย์ก็หยุด
หยุดอะไรโดยไม่มีอะไรกั้น
<laughs> อย่าด้วยอย่าอย่าล้อเล่นนะเว้ยพี่เอาจริงนะเว้ยน้อง
ก็มาดีครับไม่เคยกลัว
ถ้าอยู่แถวปทุมนนทบุรีก็ว่าไปอย่าง